เพิ่มกำลังจิตใจให้แก่นักรบธรรม ธรรมปฏิบัติที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้สั่งสอนไว้ให้มีรากฐานของจิตใจ จึงเลือกสรรนำมาเพื่อให้ศึกษาพิจารณาและปฏิบัติตามนั้น ให้เป็นสมบัติไว้ในจิตใจตนเอง ใครจะปฏิบัติได้มากหรือน้อย ก็ขอให้ทบทวนให้เข้าใจ และทำให้ได้ก็จะเกิดผลแก่ตนเอง สักโอกาสใดโอกาสหนึ่งเป็นแน่ ขออย่าได้ละเลย อ่านและทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำต่อเนื่อง ต้องรู้แจ้งอย่างแน่นอน กินน้อย นอนน้อย ทำความเพียรให้มากๆ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์พระกรรมฐาน ท่านได้สั่งสอนเรื่องศีลไว้ดังนี้ อานิสงส์ของศีลห้าเมื่อรักษาได้คือ ข้อหนึ่ง ทำให้อายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ข้อสอง ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความปกครอง มีความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายมาราวีเบียดเบียนทำลาย ข้อสาม ระหว่างลูกหลานสามีภรรยา อยู่ด้วยกันเป็นผาสุก ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำกล้ำกลาย ต่างครองรักกันอยู่ด้วยความเป็นสุข ข้อสี่ พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือ คำพูดมีเสน่ห์ เป็นที่จับใจไพเราะด้วยสัตย์ด้วยศีล ข้อห้า เป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลัง จับโน่นชนนี่เหมือนคนบ้าคนบอหาสติไม่ได้ ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูกและส่งเสริมสุขบนหัวใจคนและสัตว์ทั่วโลก ให้มีแต่ความอบอุ่น ไม่เป็นที่ระแวงสงสัย ผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ทำลายหัวใจคนและสัตว์ ให้ได้รับความเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ผู้สืบทอดปฏิปทาพระกรรมฐาน ท่านได้สอนไว้ดังนี้ ทาน คำว่า ทาน การเสียสละ แบ่งปันสมบัติเงินทอง เรี่ยวแรง วิชาความรู้ ตลอดอุบาย และความคิดเห็นต่างๆ ต่อกัน นี้เป็นเรื่องที่ประทับใจแก่ผู้ได้รับอย่างจับใจซาบซึ้ง และสนิทติดใจไม่มีวันหลงลืมตลอดกาล และยังเป็นเครื่องหมายที่หวังฝากชีวิตจิตใจ ฝากเป็นฝากตายด้วยความเชื่อถืออย่างฝังใจอีกด้วย อานิสงส์ของกุศลบุญทานนี้ จะช่วยประคองสภาพชีวิตในปัจจุบัน ควบคู่ไปกับศีล ธรรม ไปรอเจ้าของอยู่เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว และจะพาไปเกิดในระดับครอบครัวที่มีฐานะโดยประมาณที่ทำไว้ ศีล ศีลมีอำนาจจำกัดความประพฤติที่ไม่ดี ทางกาย วาจา ให้สะอาด กลายเป็นความประพฤติเรียบร้อย สวยงาม ทางกาย วาจา ใจ คนที่มีศีล พูดมีที่จบลง มีสาระแก่นสารในคำพูด พูดมีเหตุมีผล ภาวนา การภาวนาคือวิธีอ่านตัวเรา ให้รู้ความผิดถูกชั่วดีได้อย่างถูกต้อง ยิ่งกว่าผู้อื่นจะมาคอยชี้แจงความบกพร่องของเราให้เราทราบเสียอีก ในขณะเดียวกันก็เป็นวิธีกำจัดหรือลดละความผิดของตัวที่เคยมีมา และปิดกั้นสิ่งไม่ดีทั้งหลายมิให้เกิดขึ้นอีกต่อไปด้วย การไม่หัดอ่านตัวเองทำให้เกิดเรื่องยุ่งบ่อยๆ การภาวนานี้แล เป็นวิธีการของผู้แสวงหาความสุขโดยถูกต้องอย่างแท้จริง และเป็นวิธีที่ไม่หลอกลวงให้เกิดความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไปในทางที่ผิด พบตนเอง ความไม่รู้ของคน เมื่อมีความสุขทางโลกด้วยลาภยศสรรเสริญที่ฟูฟ่องไป เมื่อมีทุกข์กายทุกข์ใจ ก็โยนความทุกข์นั้นว่า ที่มาเป็นเพราะบุคคลหรือเหตุต่างๆ ถ้าเป็นคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจนจิตรู้ธรรมแล้ว จะสามารถควบคุมความสุข ความทุกข์ มิให้โลดโผนเกินกว่าเหตุ เพราะรู้จักใช้ธรรมยับยั้งให้เป็นไปตามสภาพความเป็นจริงที่สมควร รู้ความไม่แน่นอน ความเกิด ความดับ ไม่ยึดติดบุคคลและสภาพแวดล้อม เห็นความตายเป็นสัจจะ เตรียมพร้อมเสมอที่จะเผชิญทุกเวลา คนมีธรรม คนมีธรรมมิใช่อ่านเก่ง จำเก่ง พูดเก่ง แต่ต้องสามารถนำธรรมไปปรับปรุงแก้ไขความคิด การพูด และการกระทำของตนเองให้ดีขึ้น จนตนเองรู้นั่นแหละของจริง จงพิสูจน์ตนเองเสมอเสมอดังนี้ วิธีภาวนาก็คือ วิธีสังเกตตัวเอง สังเกตจิตที่มีนิสัยหลุกหลิกไม่อยู่เป็นสุข ด้วยมีสติตามระลึกรู้ความเคลื่อนไหวของจิต โดยมีธรรมบทใดบทหนึ่งเป็นคำบริกรรม เพื่อเป็นยารักษาจิตให้ทรงตัวอยู่ได้ด้วยความสุขขณะภาวนา ถ้ามีศีลมีธรรมเป็นเครื่องรักษาตัว เป็นเครื่องป้องกันตัว ก็อยู่ผาสุกเย็นใจ อยู่คนเดียวก็สบาย เพราะอยู่ด้วยธรรมครองใจ ปฏิบัติศาสนา คือปฏิบัติที่ตัวเรานี่เอง ให้เป็นไปในทางที่ให้ความสงบเย็นใจ ให้คุณแก่ตนมากขึ้น สมกับศาสนาสอนคนให้ฉลาดในการรักษาตนให้พ้นภัย การรักษาสมบัติใดในโลก ไม่ยากเท่ารักษาตน คือตัวเราที่จะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อแห่งความชั่ว นี้รู้สึกยากมาก เพราะสิ่งที่พาให้เสียซึ่งมีอยู่ภายในนั้น มิขึ้นอยู่กับวัย กาล สถานที่อะไรเลย สิ่งนั้นคือความอยากเป็นเจ้าของเรือน เรืองอำนาจ คอยหาโอกาสจะช่วงชิง พาให้ไปในทางเสื่อมเสียอยู่เสมอ ผู้ใดอยู่ในอิริยาบถด้วยความมีสติและปัญญาประจำตนตลอดเวลา ผู้นั้นแลจะเป็นเจ้าของสมบัติอันเลิศ คือมรรคผลนิพพานในชาตินี้ จงพยายามทำสติธรรมดานี้ให้กลายเป็นมหาสติขึ้นมา และจงทำปัญญาธรรมดาให้กลายเป็นมหาปัญญาขึ้นมาที่ดวงใจของเรา เมื่อสติมีกำลังจนเพียงพอแล้ว เราจะเดินปัญญาพิจารณา แม้กิเลสจะหนาแน่นเหมือนภูเขาทั้งลูก ก็ต้องทะลุไปได้โดยไม่ต้องสงสัย คนมีธรรมรู้จักคำว่าพอ และพยายามคิดพึ่งตนเอง ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่ทรงมรรคทรงผล สอนตั้งแต่ขั้นธรรมดา จนถึงขั้นสุดยอด เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลสไม่ทำลายศาสนาใด คำให้อภัย คำขอโทษนี้เป็นคำที่มีคุณค่ามากที่สุดนะ สิ่งที่ให้อภัยนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คนที่ขอโทษเวลาตนทำผิดก็มีคุณค่ามาก ขอทุกทุกท่านน้อมนำคำสอนของบูรพาจารย์ ดังที่คัดเลือกมา น่าจะพอเหมาะสมแก่กาลสมัย และบุคคลที่สนใจเข้ามาเกี่ยวข้อง และแม้ไม่เคยมาวัดป่าพิมาย วงเล็บธรรมยุต ก็ขอได้รับอานิสงส์เพื่อรู้เพื่อปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ตนและผู้อื่นต่อๆไป ขอให้จำโอวาทธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์ใหญ่ ผู้ที่โลกยกย่องไว้เป็นหลักใจว่า จุดที่เยี่ยมยอดของโลกคือใจ ควรบำรุงรักษาด้วยดี ได้ใจแล้วคือได้ธรรม เห็นใจตนแล้วคือเห็นธรรม ถึงใจตนแล้วคือถึงพระนิพพาน หลวงตาวัดป่าพิมาย